ตักขึ้นมาก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะทุกคน หอมมากค่ะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับ ผัดสักเล็กน้อยก็จะใส่พวกซอสปรุงรสนะคะทุกคน คนให้เขาแตกออกจากกันนะคะ เพราะว่าเราจะผัดแตงนะคะทุกคน จะผัดไข่ใส่แตงจ้า ตักขึ้นมาก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะทุกคน หอมมากค่ะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับ ใส่ลงไปเราก็จะผัด นี่ก็จะเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ คล้ายๆผัดเปรี้ยวหวานนะคะทุกคน จะเปรี้ยวมะเขือเทศนิดหน่อย แล้วก็หวานน้ำตาลนิดๆนะคะ ก็จะใส่รสดีน้ำตาลนะคะ รับชมคลิป คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็หอมมากเลยค่ะทุกคน ใส่ลงไปเราก็จะผัด เป็นอาหารเบาๆไม่เผ็ดค่ะ ผัดจืดนะคะทุกคน แต่เน้นความอร่อยนะคะ คนให้เขาแตกออกจากกันนะคะ เพราะว่าเราจะผัดแตงนะคะทุกคน จะผัดไข่ใส่แตงจ้า คนให้เขาแตกออกจากกันนะคะ เพราะว่าเราจะผัดแตงนะคะทุกคน จะผัดไข่ใส่แตงจ้า เป็นอาหารเบาๆไม่เผ็ดค่ะ ผัดจืดนะคะทุกคน แต่เน้นความอร่อยนะคะ ตอนนี้ก็หอมมากเลยค่ะทุกคน ข้าวพิมก็หุงเสร็จแล้วนะคะทุกคน พร้อมทุกอย่างแล้วค่ะ ลงไปนี่ก็คือทานได้เลยนะคะทุกคน คนให้เขาแตกออกจากกันนะคะ เพราะว่าเราจะผัดแตงนะคะทุกคน จะผัดไข่ใส่แตงจ้า เป็นอาหารเบาๆไม่เผ็ดค่ะ ผัดจืดนะคะทุกคน แต่เน้นความอร่อยนะคะ ไข่พิมก็จะตีไข่ก่อนนะคะทุกคน เสร็จก็เอามาลงกระทะเลยค่ะทุกคน ก็มาคนคนคน ใส่ลงไปเราก็จะผัด ผัดแตงรับชมคลิป คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ ได้ที่แล้วค่ะทุกคนสุกเรียบร้อยเลยนะคะ ข้าวพิมก็หุงเสร็จแล้วนะคะทุกคน พร้อมทุกอย่างแล้วค่ะ ลงไปนี่ก็คือทานได้เลยนะคะทุกคน ก็จะใส่รสดีน้ำตาลนะคะ ผัดแตง ใส่ลงไปเราก็จะผัด ก็จะใส่รสดีน้ำตาลนะคะ พอไข่ สุกนิดนึงนะคะทุกคนก็จะใส่แตงกับ มะเขือเทศลงเลยค่ะ ได้ที่แล้วค่ะทุกคนสุกเรียบร้อยเลยนะคะ ใส่ลงไปเราก็จะผัด เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะทุกคน เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะ ตอนนี้ก็หอมมากเลยค่ะทุกคน ได้ที่แล้วค่ะทุกคนสุกเรียบร้อยเลยนะคะ ไข่พิมก็จะตีไข่ก่อนนะคะทุกคน เสร็จก็เอามาลงกระทะเลยค่ะทุกคน ก็มาคนคนคน คนให้เขาแตกออกจากกันนะคะ เพราะว่าเราจะผัดแตงนะคะทุกคน จะผัดไข่ใส่แตงจ้า เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะทุกคน เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะ พอไข่ สุกนิดนึงนะคะทุกคนก็จะใส่แตงกับมะเขือเทศลงเลยค่ะ ก็จะใส่รสดีน้ำตาลนะคะ ตอนนี้ก็หอมมากเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาพ้ออันช่องพิมพ์คือเก่าพี่น้อง นี่พิมพ์สิมาผัดไข่พี่น้อง ผัดไข่ก็คือใส่กระเทียมเจียวก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ มาพ้ออันช่องพิมพ์คือเก่าพี่น้อง นี่พิมพ์สิมาผัดไข่พี่น้อง ผัดไข่ก็คือใส่กระเทียมเจียวก่อนนะคะทุกคน ก็จะใส่รสดีน้ำตาลนะคะ ตอนนี้ก็หอมมากเลยค่ะทุกคน ตักขึ้นมาก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะทุกคน หอมมากค่ะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับ ไข่พิมพ์ก็จะตีไข่ก่อนนะคะทุกคน เสร็จก็เอามาลงกระทะเลยค่ะทุกคน ก็มาคนคนคน พอไข่สุกนิดนึงนะคะทุกคน ก็จะใส่แตงกับมะเขือเทศลงเลยค่ะ เป็นอาหารเบาๆ ไม่เผ็ดค่ะ ผัดจืดนะคะทุกคน แต่เน้นความอร่อยนะคะ พอไข่สุกนิดนึงนะคะทุกคน ก็จะใส่แตงกับมะเขือเทศลงเลยค่ะ ใส่ลงไปเราก็จะผัด ก็จะใส่รสดีน้ำตาลนะคะ คนให้เขาแตกออกจากกันนะคะ เพราะว่าเราจะผัดแตงนะคะทุกคน จะผัดไข่ใส่แตงจ้า นี่ก็จะเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ คล้ายๆ ผัดเปรี้ยวหวานนะคะทุกคน จะเปรี้ยวมะเขือเทศนิดหน่อย แล้วก็หวานน้ำตาลนิดๆ นะคะ ตอนนี้ก็หอมมากเลยค่ะทุกคน ก็จะใส่รสดีน้ำตาลนะคะ ก็จะใส่รสดีน้ำตาลนะคะ ได้ที่แล้วค่ะทุกคน สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็หอมมากเลยค่ะทุกคน ได้ที่แล้วค่ะทุกคน สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดแตง คนให้เขาแตกออกจากกันนะคะ เพราะว่าเราจะผัดแตงนะคะทุกคน จะผัดไข่ใส่แตงจ้า สวัสดีค่ะ มาพ้ออันช่องพิมพ์คือเก่าพี่น้อง วันนี้พิมพ์สิมาผัดไข่พี่น้อง ผัดไข่ก็คือใส่กระเทียมเจียวก่อนนะคะทุกคน